Good evening นะครับ วันนี้ผมพาเพื่อนมาเที่ยวงานลอยกระทงที่อำเภอนาน้อย จังหวัดน่านครับ
ซึ่งในงานนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนงานรับผิดชอบของท่านนายกอบต.กังวานใหม่จันทร์นะครับ ซึ่งท่านนะครับเป็นบุคคลสำคัญในพื้นที่นี้ ท่านได้ทำการจัดงานที่ยิ่งใหญ่ขึ้นมาให้พวกเราได้ทำการสนุกสนาน แล้วในงานนี้ครับก็จะมีกิจกรรมเยอะแยะมากมายเลยนะครับสำหรับให้นักท่องเที่ยวครับได้เข้ามาเยี่ยมชมในสถานที่ท่องเที่ยวแบบสวยๆแบบนี้ ณตอนนี้ครับเราอยู่ในส่วนของทางเข้าของหน้างานนะครับ ซึ่งทุกคนดูสวยงามมากครับ สวยงามมากก็จะมีตุงไฟนะครับ ตุงไฟประดับประดาสำหรับให้นักท่องเที่ยวได้ทำการถ่ายรูปได้เลยนะครับทุกคน เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของข้างในกันบ้าง ว่าจะมีกิจกรรมที่สวยงามแล้วก็สนุกสนานขนาดไหนนะครับ ติดตามกันได้เลยนะครับทุกคน หลังจากที่เราเดินเข้ามาในส่วนของหน้างานแล้วนะครับ เราก็จะมาเจอประรำพิธีบนเวทีที่เขาจัดเตรียมไว้สำหรับการจัดการประกวดนางนพมาศนะครับทุกคน อันนี้เป็นในส่วนของหน้างานนะครับโอ้โหงานใหญ่มากทุกคน คอนเซปต์ที่นี่ก็คือล่องเรือไฟ ไหว้ครูบา ตานหลัวพระเจ้า เดี๋ยวผมจะอธิบายความหมายของแต่ละคำให้เพื่อนๆฟังนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เรือไฟกำลังจะล่องให้เพื่อนๆทุกคนได้เห็นแล้วครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูก่อนว่าเรือไฟที่เขาจัดงานในงานนี้ครับจะสวยงามขนาดไหนครับทุกคนไปไปกันเลย อันนี้ก็จะเป็นขบวนของเรือไฟนะครับ ที่เขาได้ทำการจัดเตรียมไว้สำหรับให้นักท่องเที่ยวได้เข้าชมนะ อันนี้ก็จะเป็นซุ้มปรมิธีเนาะของคณะทำงานของท่านอบต.กังวานใหม่จันทร์นะครับ ทุกคนนี่
ครับ ขอสุมานะครับเพราะไม้ที่เรือมันบ่ดังนะครับนะ
ซึ่งณตอนนี้ที่เราอยู่ครับอุณหภูมิที่นี่ประมาณ ยี่สิบ องศาทุกคน อากาศดีอากาศเย็นสบายมาก ลำแรกก็จะเป็นเรือของพระพุทธเจ้าเนาะลำที่สองลำที่สามกำลังจะตามมานะครับทุกคนน่าจะเห็นนะ ทุกคนน่าจะเห็นฝั่งนู้นนะครับแต่ว่าต้นไม้มันบังนะทุกคนโอ้ เรือลำนี้คือผู้ก่อการร้ายนะครับ น่ากลัวมาก อีหยังวะ จุดพลุบนเรือได้ทุกคนเก่งมากเลยครับ อันนี้เรือผู้ก่อการร้ายนะ อีกสักพักหนึ่งก็จะจมแล้วทุกคน เหมือนจะจมไหม อีกแล้ว เรือก่อการร้ายอีกแล้ว โอ้โห เรือลำนี้สนุกอยู่ลำเดียวแล้วเนี่ยทุกคน เออ อีกสักพักหนึ่งผมจะพาเพื่อนนะครับ ไปดูการประกวดของนางนพมาศหลังจากที่ไปดูการประกวดเสร็จสิ้นแล้วผมจะพาเพื่อนไปเต้นรำวงย้อนยุคนะครับทุกคน อีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำฝั่งนู้นนะครับ ทุกคน แต่ตอนนี้เขาบอกว่ายังไม่ให้มีดนตรีขึ้นนะครับ เขาจะต้องทำการจัดงานตรงนี้ให้เสร็จก่อนแล้วค่อยมีการมหรสพของงานรำวงย้อนยุคนะครับ ทุกคน เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนทุกคนไปดูนะครับ นี่ไงมาถึงแล้วครับ ทุกคนเรือก่อการร้าย <laughs> เสียงที่ทุกคนได้ฟัง นี้เป็นเสียงของการซอเมืองน่านนะครับ เมืองน่านก็เป็นอีกสไตล์หนึ่งซอเมืองแพร่ก็เป็นอีกสไตล์หนึ่งนะครับ เรืออีกลำหนึ่งก็กำลังจะเดินเข้ามาตรงหน้าประรำพิธีนะครับ ตอนนี้เราก็มานั่งชมข้างๆริมน้ำนะครับ การแสดงเรือของ คณะจัดงานของอบตนะครับ มันจะโดนเราไหมเนี่ย อย่างที่เขาบอกครับ ร่องเรือไฟนี่ไงเรือไฟทุกคน ร่องเรือไฟไหว้ครูบาตานหลัวพระเจ้า นี่เราเห็นแล้วหนึ่งแล้วนะ อันนี้ก็เป็นอีกลำหนึ่งนะครับ เรือไฟอีกลำหนึ่ง ทุกคนเรือลำนี้ชัดมากเลยนะครับ เป็นเรือประมาณว่า เป็นรูปสัญลักษณ์ของเมืองน่านนะครับ เรือลำนี้ก็จะบ่งบอกว่าประเพณีที่น่านมีอะไรบ้างครับ อยากให้ทุกคนได้มาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้นะครับ เป็นบรรยากาศแบบบ้านๆนะครับ แต่ก็อบอุ่นนะครับทุกคน เรือลำนี้สวยงามมากทุกคน มีนางนพมาศตั้งสามคน เสียงที่ทุกคนได้ยินเนี่ยครับมันเป็นเสียงซอ เขาเรียกว่าซอล่องน่านเนาะเพราะมากทุกคนผมเพิ่งได้ยินนะเนี่ยเพราะมากทุกคน ทุกคนครับ อีกคอนเซปต์หนึ่งที่ผมเล่าให้ทุกคนฟัง ล่องเรือไฟ ไหว้ครูบา แล้วก็ตานหลวงพระเจ้า ทุกคนเนี่ยครับตานหลวงพระเจ้า เผากองไฟเพื่อตานให้กับพระเจ้า อันนี้ที่คนเห็นนะครับ ก็จะเป็นเขาเรียกว่าประเพณีตานหลวงให้กับพระเจ้านะครับ สวยงามมากทุกคน อันนี้ครับก็เป็นประเพณีของชาวพื้นเมืองที่นี่นะครับ ล่องเรือไฟ ไหว้ครูบาแล้วก็ตาหลัวให้กับพระเจ้า ตาหลัวก็คือการเผาการก่อเชื้อเพลิงให้เป็นก้อนใหญ่ๆแล้วก็จุดไฟให้กับองค์พระพุทธเจ้า สามารถที่จะหิงไฟตรงนี้ได้ เพราะว่าตอนนี้ครับฤดูหนาวเขาก็จะมีวิธีการเพื่อให้พระเจ้าได้มาหิงไฟ อันนี้เป็นความเชื่อของชาวบ้านที่นี่นะครับทุกคน ท่านนายกกังวานนะครับ เขาได้เห็นความสำคัญนี้มาก เขาได้ทำการจัดประเพณีแล้วก็จัดงานที่ยิ่งใหญ่ ให้ทุกคนได้ทำการร่วมกัน สนุกสนาน สุดสวยงามมากสุดๆ และอีกสักพักหนึ่งก็จะมีการแสดงของชาวบ้านนะครับ ที่เขาเตรียมไว้ให้กับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเยี่ยมชมนะ ประเพณีบางอย่างที่เราไม่เคยเห็นนะครับ เราก็จะได้มาเห็นที่นี่นะครับ ทุกคน ผมจะพาเพื่อนนะครับ ไปดูกระทงที่นี่นะครับ ว่าจะแปลกแนวกว่าที่อื่นหรือเปล่านะครับไปเราไปเดินเที่ยวในงานกัน อ๋ออันนี้เหรอครับ นี่ก็จะเป็นกระทงขนมปังนะ เมื่อสักครู่ที่เราเข้างานนะครับ คนเที่ยวงานก็จะยังไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ตอนนี้ครับผ่านมาประมาณครึ่งชั่วโมง คนเต็มเลยครับทุกคน นักท่องเที่ยวหรือว่าชาวบ้านในแถบนี้เขาก็จะมาร่วมงานกันที่นี่เยอะมากเลยครับ ผมคิดว่าเขาน่าจะมาร่วมงานพิธีประกวดนางงามดวงดีนะครับ ในงานก็จะมีร้านค้าหลายๆร้านนะครับ จัดตั้งให้กับนักท่องเที่ยวได้ทำการซื้อ ขายกัน ก็จะมีกระทงหลายๆร้านเลยนะครับ ให้เราได้เลือกซื้อ อันนี้ก็จะประดิษฐ์แบบว่าของเหลือใช้โอ้สวยงามมาก ครีเอทีฟมากเลยทุกคน มีจับไข่ด้วยนะเนี่ย อันนี้เป็นการจับไข่ เกมจับไข่ อันนี้กระทงขนมปัง
อันนั้นสามสิบขนมปัง
ไหนก็
สามสิบขนมปัง
สามสิบขนมปัง อันนี้สี่สิบบาทเหรอครับ มีสามบาทเนาะ อ๋อ อันนี้เป็นกระทงโคนกับไอศกรีมนะครับ <laughs> กระทงโคนไอศกรีม อันนี้เป็นกระทงที่ประดิษฐ์เองนะครับ ยี่สิบบาททุกคน สวยงามมาก อันนี้เป็นกล้วยนะครับ อันนี้เป็นกระถินเนาะ ผลกระถินเนาะ สวยงามมากทุกคน อันนี้กี่บาทครับคุณแม่
คุณแม่สาบานเนี่ยเนี่ย
ยี่สิบบาทครับทุกคน อันนี้ยี่สิบบาทนะครับ ไหนพี่โตลองโชว์หน่อยดิพี่โต ลองโชว์ให้เพื่อนดูก่อน สวยงามมากทุกคน ยี่สิบบาท อ่ะจุดไฟก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเรามาขอพรเจ้าแม่คงคาก่อนนะครับ ตอนนี้คณะจัดงานของท่านอบต
สำหรับกิจกรรมในวันนี้ การโชว์ขบวนเรือไฟเป็นอัตลักษณ์
ของท่านนายกอะครับ กำลังจะเริ่มทำการเปิดเวทีนะครับทุกคน
นอกจากนี้ยังมีขบวนเรือไฟเมื่อเก่าของคณะสงฆ์และผู้สงเคราะห์ ในคืนยี่เป็งตามความเชื่อของชาวเหนือ การจัดงานในครั้งนี้ส่วนหนึ่งได้รับ
ขอเสียงปรบมือดังๆค่ะ เอาละเจ้า ในโอกาสนี้นะเจ้าท่านผู้มีเกียรติอย่าพึ่งลงเวทีค่ะขอได้รับเกียรติจากท่านของการระบายสีวันลอยกระทงนะเจ้า
อันนี้ก็จะเป็นการมอบรางวัลให้กับเด็กน้อยนะครับ
สำหรับ
ที่ทำการทำกิจกรรม
ระดับชั้นป หนึ่ง ถึงป
วาดภาพ
สามนะเจ้า ชุดนี้นะเจ้าเป็นการแสดงจากน้องๆจากโรงเรียนนาน้อยนะเจ้า สีสัน แห่งสายน้ำนะเจ้า
อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งการแสดงนะครับทุกคน
ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือให้กับธิดาดวงดีของเราในค่ำคืนนี้ด้วยค่ะ หมายเลขหนึ่งนะเจ้าวันนี้มากันเสาห้าท่านได้ข่าวว่าเออเก้าผมตั้งแต่ตีสองแล้วนะเจ้าบางคนสี่สิบแปด สี่สิบแปดแล้วก็สี่สิบแปดนะเจ้าตัดส่วน โอ้อ่ะต่อไปค่ะ
ทุกคนประกวดนางงามดวงดีนี่เลิศจริงๆทุกคน
หมายเลขห้าแล้วปีนี้ยูไม่เหมือนใครในโลก <laughs> คนอีลาฟังเพลงนะคุณกะ เพลงนี่บ่ได้จ่วยเลยนะเจ้าฟังเพลงตะพุ่นเอาเนอะ หมายเลขเจ็ดผ่านไปแล้วทุกท่านค่ะดอกไม้ยี่สิบบาทเป็นกำลังใจให้กับน้องๆได้นะคะ
รางวัลหนึ่งรางวัล
แขก
ใครเต้นดีสุดนะ
แขกเหลือข้างล่างมาเลยค่ะ
ก็จะได้รางวัลนี้ไปนะทุกคน
เวที มาเต้นแม่เต้นอีแม่เต้นแล้ว ตั้งลุ่มเนี่ยตั้ง หมอพอขนหน้าแข้งเนอะ อีแม่ถือว่าเป็นงานใครจะได้รางวัลนี้ไปนะคะอ้าว เฮ้ยบอกแล้ว แต่ยามองก็บ่ได้ ท่านนายกเลือกใครคะท่านไหนท่านนายกดึงออกมาเลยค่ะ เออท่านนายกเลี้ยวขจายชอบแพ้เออ นายกเดินสองรอบละเออสามรอบสี่รอบห้ารอบโอ้
ดวงดีละ
เอ้ยบอกแล้วสูเต้นจะเป็นจะตายความดันก็จะขึ้นกดเอาคนงามเหียอันอ่ะ
สุดท้ายมาคนที่รางวัล
เร็วๆเอ้ยบ่อยากถึง
นักเต้นก็ไม่ใช่ว่าคนที่เต้นหนักนะทุกคน
บ่ใจแนะนำตัวถึงตีสี่ตีอู้ไปคนเดียวเนอะ
นอกจากจะมีกิจกรรมในงานเยอะแยะมากมายแล้วนะครับ ก็จะมีกิจกรรมอีกหนึ่งกิจกรรม ก็คือกิจกรรมงานรำวงย้อนยุคครับทุกคน ซึ่งงานนี้ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของประจำของถิ่นภาคเหนือนะครับ ทุกงานก็ต้องมีงานรำวง เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูงานรำวงของของอบตเชียงของนะครับ ที่เขาจัดไว้ให้กับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวในงานนี้เดี๋ยวว่า เดี๋ยวผมกำลังจะพาทุกคนไปเที่ยวนะครับ
ท่านใดลืมโทรศัพท์มือถือไว้บนเวทีนะคะ สามารถมารับได้นะคะตอนนี้
ยังไงก็อย่าลืมนะครับ อย่าลืมมาเที่ยวกันที่ในงานของท่านนายกกังวานนะครับยังไงก็อย่าลืมนะครับ อย่าลืมติดตาม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูคลิปหน้าว่าผมจะพาเพื่อนๆทุกคนไปเที่ยวที่ไหนอีก ทุกคนครับ ยังไงก็เรียนเชิญมาเที่ยวกันที่ตำบลเชียงของอำเภอนาน้อยจังหวัดน่านนะครับ เดินทางจากอำเภอเวียงสานะครับ เข้ามาในส่วนของอำเภอนาน้อยประมาณ ยี่สิบห้า กิโลครับ ก็จะถึงตำบลเชียงของอำเภอนาน้อยนะครับ ผมยังไงก็อย่าลืมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคน